เย้ เสร็จแล้วอ๋อ เพื่อนๆครับเป็นเหมือนกันไหมครับว่าเวลาคนเราโตขึ้นครับต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้นใช่ไหมครับวันนี้ครับ Siam Check In ครับจะพาเพื่อนๆเข้าไปสู่โลกที่ไม่ได้มีแค่ไว้ให้สำหรับเด็กๆนะครับแต่ว่าทุกวัยก็สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเป็นพื้นที่แห่งจินตนาการไม่ว่าจะโตแค่ไหนแต่ใจก็อยากเล่นอยู่ดีครับกับที่นี่เลยครับ LEGO Certified Store ที่สยามพารากอนครับ ต่อด้วย Nintendo Pop-up Store พร้อมพาทุกคนย้อนวัยกับตัวละครในดวงใจ แล้วก็อย่าพลาดกับสินค้าสำหรับสาย cool หูฟังโซนี่ที่แค่เห็นแล้วก็อยากเป็นเจ้าของแล้ว เริ่มกันที่ร้านนี้เลยครับ เลโก้นั่นเอง นี่เลยข้างหลังของผมเรียกได้ว่าเป็น signature ของร้านเลโก้เลยนะครับเขาเรียกว่า Pick a Brick Wall นั่นเองจะมี brick รูปร่างและสีสันต่างๆให้ทุกคนได้เลือกเลยครับ รูปทรงเยอะจริงๆครับ brick ชิ้นเล็กนิดเดียวแบบนี้นะฮะ สายมอเตอร์สปอร์ตนะครับคนที่ชอบรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ผมกำลังอินเลยครับ Formula One นะครับซึ่งเขา X กับ Lego นั่นเอง นี่เลยครับเพื่อนๆอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนเกี่ยวกับซีรีส์หรือหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับถ้าด้านนี้ก็จะเป็น Harry Potter นอกจากตัวนี้ก็จะมี character ตัวละครอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกด้วย Jurassic World นะฮะ ใครชอบสาย DC Batman ใครสายเกมนะเป็นเกมในตำนานเลยนะ Minecraft นั่นเองนะครับ ว้าวตรงนี้คืออาณาจักรของ Star Wars Lilo and Stitch นะฮะซึ่งในตัว character ของน้องนะครับก็จะมี mechanic ต่างๆสามารถขยับได้ด้วยแล้วก็เห็นอย่างนี้ประกอบง่ายมากๆนะครับถามว่าอายุเท่าไหร่ประกอบได้นี่เลยครับเขามีบอกอยู่ว่า9 ขวบขึ้นไปนะครับสามารถประกอบได้แล้วนะฮะ โอ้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 นี่เลยครับทุกคนครับภาพยนตร์ที่มีหลายภาคและทุกคนติดตามมานานนะครับ The Lord of the Ring นั่นเองมาในตัวละครนี่เลยครับ Balrog Book Note นะฮะ ใครที่ชอบแต่งบ้านนะครับทำให้บ้านมีสีสันมีความสดใสนะฮะโซนนี้เหมาะเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นโซนดอกไม้ถ้าเกิดเราซื้อดอกไม้สดๆใช่ไหมพอเหี่ยวแล้วเราก็ต้องทิ้งอันเนี้ยเราประกอบเลโก้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นดอกไม้สามารถอยู่ได้ยาวนานมากๆเป็น10 ปีจนกว่าน้องจะพังคือถ้าไม่แตะก็ไม่พังนะครับแนะนำเลยอันนี้คือประกอบแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้สีสันสวยมากอะเพื่อนๆ Build a mini figure เหมือนเราสร้าง character ตัวละครที่เป็นเราก็ได้หรือเป็นคนที่เราชอบหรือว่าเป็นคนที่เรารักก็ได้นะครับ ต่อเสร็จแล้วนี่เลยครับ3 ลุคนะฮะ fit check fit check สำหรับใครนะครับที่อยากสัมผัสความสนุกสนานภาษาจินตนาการต้องที่นี่เลยครับ LEGO Certified Store ที่ชั้น 4 สยามพารากอนครับ ใครเป็นแฟน Nintendo ยกมือขึ้น วันนี้นะครับผมไฮพาเพื่อนๆมาเช็คอินเพื่อสานฝันในวัยเด็กนะครับที่ Nintendo Authorized Store by SYNNEX แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใจกลางกรุงเทพมหานคร ใครรัก character ก็มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับของสะสมนี่เพียบเลยอยากจะบอกจริงๆครับ ถ้าเคยฝันว่าอยากเข้า Nintendo Store ที่ญี่ปุ่นไม่ต้องบินไปไกลแล้วนะครับ เพราะว่าความฝันมาตั้งอยู่ที่สยามพารากอนแล้ว ของที่นี่คือลิขสิทธิ์แท้ 100% จาก Nintendo Tokyo ภายในร้านนำเสนอสินค้ามากกว่า 500 SKU โดยมีการจัดแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ คือ Experience Zone และ Merchandise Zone เพื่อให้ได้ช้อปปิ้งกันแบบฉ่ำๆเลยครับ character ตัวละครเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครเป็นสาวกเกมมาริโอแล้วคู่ปรับ เป็นสีที่มันเท่นะ มันมีเอกลักษณ์อ่ะ แล้วมันมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ หยุดไม่ได้ครับเพื่อนๆครับกำลังมันเลยครับแหมถ้าเกิดแบบเกมมันยังไม่จบนะ ผมไม่เลิกแน่นอนครับ นี่ผมอยู่กับ Nintendo Overhead นะครับ และที่สำคัญครับ ตอนนี้เขามี Nintendo Switch 2 ที่กำลังจะเข้ามาด้วยครับ เริ่มที่การขยายจอจาก 6.2 นิ้วสำหรับคนที่ใช้เครื่องรุ่นแรกแบบผม และก้าวกระโดดมาเป็นรุ่นที่ 2 ที่มีขนาดจอ 7.9 นิ้ว กับความละเอียดที่มากขึ้น 1080p และอัตรา frame rate สูงสุด 120 Hz มาพร้อมแท่นวางใหม่มีพัดลมในตัว Joy-Con รุ่นใหม่เปลี่ยนดีไซน์เป็นสีดำ แถบสีฟ้าและสีส้ม และรองรับการส่งสัญญาณผ่านทีวีแบบ 4K 60 frame per sec สำหรับใครที่อยากได้ Switch 2 เครื่องศูนย์แท้ สามารถเข้ามาจับจองกันได้แล้วที่ Nintendo Authorized Store by SYNNEX ชั้น 3 สยามพารากอนได้เลยครับ ผมมาอัปเดตสินค้าสาย cool อยู่กันที่ Sony Store สาขาสยามพารากอนครับ ที่ที่เสียงไม่ใช่แค่เรื่องฟังอย่างเดียว แต่เป็นอารมณ์ที่สัมผัสได้ครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งโลกแห่งเสียงดนตรีเลยครับ ดีไซน์ดู modern มากๆนะครับ น้ำหนักเบามากๆ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยสามารถตัดเสียง noise cancelling ได้เลย ซึ่งเป็นเสียงที่เป็น ambient จากภายนอกที่เราฟังนะครับ ตัดได้แบบพอดีพอดี แล้วเสียงของเขานี่คือมี dynamic ที่พอดีมากๆ perfect เลย เห็นเนียนๆแบบนี้นะครับ มีฟังก์ชันเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่า touch pad นะฮะ สามารถกด pause กด play เพลงถัดไปหรือ back forward ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถ touch ที่ touchpad ได้เลยเช่นเดียวกันครับ โดยหูฟัง Sony WH-1000X Mark 6 มาให้เลือกถึง 3 สี และไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เพราะใช้งานได้นานสูงสุดถึง 30 ชั่วโมง แถมชาร์จแค่ 3 นาทีเนี่ยฟังต่อเนื่องได้อีก 3 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นเกมเลยนะครับ เริ่มจากให้พี่แตงกวาพูดแล้วผมใส่หูฟัง แล้วผมจะทายว่าพี่แตงกวาพูดว่าอะไรนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลน้องไฮ สยามพารากอน รายการสยามเช็คอิน
อะไร
น้องไฮน้องไฮ ได้ยินที่พี่พูดไหม
โอ้โห ทุกคนครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินพี่แตงกวาว่าพูดว่าอะไรเลยนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากได้หูฟังที่ครบทุกฟังก์ชันนะครับ แนะนำเลยครับมาที่ Sony Store ชั้น 2 สยามพารากอนครับ แน่นอนว่าสยามพารากอนให้เพื่อนๆ ได้ช็อปสุดคุ้มกับแคมเปญ Bangkok Number One Shopping Festival Black Weekend ตั้งแต่ 27-30 มิถุนายนนี้ รับส่วนลดสูงสุด 80% ในร้านค้าที่ร่วมรายการ พิเศษสำหรับลูกค้าที่มียอดซื้อสะสมสูงสุด รับทองคำหนัก 2 บาท เมื่อมียอดซื้อสะสมสูงสุดตามเงื่อนไข
ช่วง Hot item
นี่แหละ Smart Watch ที่ครบจบใส่แล้วเท่ ที่สุดตอนนี้กับ Huawei Watch Fit 4 Series ดีไซน์บางเฉียบ จอ AMOLED 1.82 นิ้ว คมชัดในทุกมุมมอง ฟีเจอร์สุขภาพแน่น ๆ ตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจ 24 ชั่วโมง SpO2 การนอน ความเครียด เช็คได้หมดในเรือนเดียว โหมดออกกำลังกายมากกว่า 100 แบบ กันน้ำแบบ 5 ATM แบตอึดใช้ได้นานสูงสุด 10 วัน ใส่แล้วพร้อมลุยได้ทุกวัน มาช็อปกันได้แล้วที่ชั้น 3 สยามพารากอน
ช่วง Tasty Time
ช่วง Tasty Time ในวันนี้นะครับไฮพาเพื่อนๆครับมาลิ้มรสความอร่อยกันที่ร้านอาหารชื่อดังของสิงคโปร์นะครับที่ร้านนี้เลยครับ Jumbo Seafood แต่ตอนนี้เขามาอยู่ที่ชั้น G สยามพารากอนแล้วครับอยากบอกว่าคนที่นึกถึงร้าน Jumbo Seafood นะครับจะนึกถึงแต่เมนูเด็ดๆของเมนูซีฟู้ดอาหารทะเลใช่ไหมครับแต่ว่าณวันนี้ครับที่ Jumbo Seafood อร่อยแบบปากต่อปากก็คือนี่เลยครับเมนูติ่มซำครับ เรามาดูเมนู signature กันครับ Chilli crab นะครับปูผัดซอสพริกนั่นเองเสิร์ฟคู่กับหมั่นโถตรงนี้ครับซาลาเปาไส้หมูแดงหิมะกุ้งทอดซีเรียลนั่นเองครับอันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาเป็นไส้ทรัฟเฟิลนะฮะเสี่ยวหลงเปาไส้ปูนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเสี่ยวหลงเปาหมูนะฮะจัมโบ้ทั่งเปาเป็นพี่ใหญ่ของเสี่ยวหลงเปาอีกทีนึง การกินของเขามีลูกเล่นนะครับนี่เลยเขาจะให้หลอดเป็นหลอดวัสดุจากธรรมชาติด้วยโอ้โห เหมือนเราได้ซดน้ำซุปร้อนๆนะครับแนะนำเลยครับใครมาร้านนี้นะครับแนะนำจัมโบ้ทั่งเป่าครับ ถ้าภาษาจีนนะฮาวชื่อ แปลว่าอร่อยมากๆครับผม อร่อยไส้หมูแดงที่แบบมีความแบบเยิ้มๆฉ่ำๆอยู่ข้างในแบบจุยซี่อะครับพอกินเข้าไปแล้วคือมันเข้ากันมากๆครับเพื่อนๆครับแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะ แล้วมาเพลิดเพลินกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อสั่งติ่มซำ 5 เข่งขึ้นไป ลดทันที 50% เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวเมนูใหม่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม เมื่อมากินช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่จัมโบ้ซีฟู้ดชั้น G สาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับ แล้วมาเจอกับไฮในรายการสยามเช็คอินครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ